วันนี้เราจะไป เที่ยวสมุทรสาครกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไป มหาชัยไปสมุทรสาครแล้วเราจะนั่งรถไฟไปสมุทรสาครเดี๋ยวพาไปไปด้วยกันเลยค่ะ
มันจะมีพ่อค้าแม่ค้าขายอาหาร สองฝั่งยาวไปนู่นเลย แต่เรามาช้าไปนิดนึงรถจะออกตอนแปดโมงสามห้า ตอนนี้เพิ่งเจ็ดโมงครึ่ง ต้องรอนะเนี่ย เรากะเวลาผิดเอง วันนี้เทศ เทศกาลกินเจ จะมีอาหารเจเยอะอยู่
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี วงเวียนใหญ่เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่สี่สามศูนย์สี่ต้นทางจากสถานีมหาชัยปลายทางสถานี วงเวียนใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอผู้โดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
รถไฟมาจากมหาชัย นั่งรถแล้วนะ คนไม่เยอะค่ะ รถเพิ่งเข้าสถานีเมื่อกี้นี้ นั่งรถที่สถานี วงเวียนใหญ่ค่ะต้นสถานีคือวงเวียนใหญ่มหาชัย เดี๋ยวเจอกันนะคะระหว่างทางเดี๋ยวได้ดูวิวค่ะ บรรยากาศภายในรถค่ะ นี่ตั๋วของเราราคาสิบบาท ระหว่างเดินทางค่ะ สองข้างทางเป็นบ้านเรือนนี่เพิ่งจะออกจากกรุงเทพค่ะ ยังไม่ถึงวุฒากาศ รถขบวน วิ่งเข้ากรุงเทพค่ะสวนทางมา รถนี้ก็มาจากมหาชัย วัดสิงห์ใหญ่โตมาก มีโบสถ์ ศาลโบสถ์สวยงามมาก วันหลังเราไปเที่ยววัดสิงห์กัน สองข้างทางเห็น เจ้าหน้าที่มาตรวจ มันเขียน ก็ลงเขาหาปลาในน้ำ สองข้าง สองข้างทางรถไฟจะเป็นลำคลองเขา เขาเขาตะไคร่มาดักปลา ท้องฟ้าสวยนะ ถึงสถานีแล้วสุดสายแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกัน รถไฟสุดสายที่นี่ค่ะ ตลาดมหาชัย ของเยอะแยะ ตรงนี้จะเป็นตลาดของกิน รถก็เยอะคนก็เยอะ เดี๋ยวเราไปเดินเลียบทางรถไฟก่อน ไป โอ้ โอ้ยเดินชนรถรถมาชนเรา โอ้ข้ามถนนนะ นี่เป็นทางรถไฟนะเขาก็วางของขาย ติดทางรถไฟเลย ทำเหมือนตลาดโล่งโหดเลย
ไอ้ว่าจะพึ่ง
เป็นพวกผักผลไม้
ไก่เป็นใบจก
เออ นี่ตลาด นี่ทางรถไฟนะ แต่โดนยึดไปแล้วค่ะ ของเยอะ
วิลเลียมมันไม่อันนั้นไม่ใช่นะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
ร้อยยี่สิบ
เพื่อนดูมะกรูดลูกใหญ่มาก อันนี้อะไรคะมะกรูดหรืออะไรคะน่ะ มะกรูดหรือส้มคะเนี่ยมะกรูดหรือส้มคะ ไม่รู้ คนขายไม่รู้คนซื้อไม่รู้เลยทีนี้
ประมาณสิบบาท มาอยู่มาแล้วมาด้วยเย่
ต้นลิ้น ฝากลิ้นฟ้า ใครเคยกินบ้าง นู่นขายไปถึงนู่น สงสัยจะเป็นพม่า อ๋อ รถไฟกำลังจะเข้ากรุงเทพ ดูดิของก็ขายรถไฟก็มา โอ้เห็นไหม เหมือนตลาดร่มหุบ แอบหน่อย นี่มหาชัยนะไม่ใช่ตลาดร่มหุบ เมื่อกี้เดินตลาดผัก การเกษตรมาแล้วเราลองไปเดินที่ เขาขายอาหารทะเล รถเยอะมาก เฮ้ยจะข้ามถนนยังไงเนี่ยดูรถเด็ก ทั้งซ้ายทั้งขวาเราไม่รู้จะข้ามตรงไหน โอ้ยเดี๋ยวขอไปหน่อยนะคะ อืมรถจะจริง แกงถุงใหญ่มาก ไข่ปลาทูอุ้ยเข่งใหญ่ๆอ่ะ ถูกๆก็ด้วยอ่ะไม่ถูกกรุงเทพเยอะเลย โอ้ย เดินก็ต้องระวังรถเนาะ ปูดอง
นี่ไงถุงนี่ไงใส่ได้
ฝั่งนู้นขายอาหารทะเลแต่เราข้ามถนนไม่ได้รถเยอะมาก นี่อาหารทะเลปลา ปูแป้ง กุ้ง นี่ปลาหมึก แพงตัวนี้มีทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งปลาหมึก หอยดอง กิโลละสี่สิบ โอ้พริก กุ้งนี้ร้านนี้น่าจะราคาถูกคนลุมจ้ะ กิโลละร้อยยี่สิบ ร้อยสิบห้า พริก โลละห้าสิบบาท นี่ยี่สิบบาท ที่นี่ของถูกมากนะ กินค่ะ ดูมะละกอลูกละสิบบาท ใหญ่มาก นี่ ใครชอบกินปลา นี่เป็นผัก ปลาหมึก ปลาทูสด โลละห้าสิบตัวใหญ่ๆ กบก็มีนะ นี่ปลาน่าจะซื้อไปปล่อย นี่ไง ข้างนอกข้างในราคาต่างกัน ข้างในถูกกว่าข้างนอก ปลาทูเรือปลาทูสด ทอดมัน ปลาหมึกมีหลากหลายราคา อาหารทะเลต้องมาซื้อที่นี่ค่ะถูก โอ้โหกุ้งนี่ถูกมากนะ สองร้อยหกสิบกุ้งตัวใหญ่มาก ปลาทูสดค่ะ ปลาทูนึ่ง เนี่ยรสช่องอันนี้เจ้านี้อร่อยนะคะรสช่อง รสช่อง ต้องกินรสช่องวัดเกตปูก็มีค่ะตัวใหญ่ๆ ปลาอินทรีปลาทู โหตัวใหญ่มากเลย มีสองฝั่งด้านนู้นก็มีนะ สองฝั่งถนนแต่เราข้ามถนนลำบาก เพราะว่ารถมันเยอะมาก
แม่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
โอ้ยชน <laughs> มอเตอร์ไซค์ชนมือ ทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์เยอะมากดูดิฟัง จัดเรียงได้สวยงาม อืมปลาเส้น เหมือนทาโร่ค่ะกินแล้วเหมือนทาโร่เลย
เอาปลาหวานด้วยไหม
นี่ปลาหมึกแห้ง เยอะหลากหลายราคาหลายเกรดหลายไซส์หลายขนาด
อยู่ตรงไหน
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะไม่เลือกมาชิมได้ค่ะ ใหม่ๆร้อยเดียวค่ะเลือกก่อนได้เลยค่ะได้ถามได้
ขอบคุณค่ะ
พี่หาตัวไหนถามได้นะคะแวะดูแวะชิมกันได้เลย
ตรงนี้ปลาหมึก
แม่ไม่เอานะ เป็นอะไรวะใส่ไม่ค่อย
เมื่อก่อนเราชอบกินหอยหวาน เกี๊ยวปลาข้าฉลอง หอยแครงนางรม เนื้อปลา ปลาเนื้อสดกุ้ง ปู ปูค่ะย่างสดๆเลย ปูเนื้อแน่นโลละสามร้อยห้าสิบ ไม่มีวันนี้
ตัวใหญ่มาก กุ้งตัวปลาหมึกก็ตัวใหญ่ โอ้โห สดๆตัวใหญ่ๆค่ะ สดๆเลยค่ะตัวใหญ่ๆสองร้อยสิบ อาหารทะเลร้านนี้เยอะมาก มีทุกอย่าง เดินตลาดสดพอแล้วค่ะ เราจะไปหาข้าวกินหิวข้าวแล้ว
ติดกุ้งไหมคะ
น้องเจ๊น้อง มาจากไม่รู้อ่ะ
โอ้ ปลาทูตัวใหญ่ๆอ่ะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่ ปูอัด หอยจ้อ โอ้ยนะ ตรงนี้รถ มหาชัยไปบางอะไร บางย่า คลองบางย่า ไม่เคยนั่ง มีรถสองแถววิ่งนะไปหลายที่เลยจอดอยู่แถวเนี้ย รถสองแถวรถตู้ ถ้าจะไป ตลาดร่มหุบอ่ะก็มีรถตู้อยู่แถวเนี้ยค่ะ หรือจะข้ามฝั่งท่าฉลอมไปนั่งรถไฟก็ได้ แม่กลอง ตลาดร่มหุบอยู่แม่กลอง เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ หิวข้าวแล้วจะมากินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยที่เคยมากิน อยู่ฝั่งนู้นก๋วยเตี๋ยวแม่เรา ลืมซอยจำซอยไม่ได้เดี๋ยว ข้ามถนน เส้นเล็ก
ข้างในเลยครับ
ด้านด้านนี้ก็ได้ใช่ไหม เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะข้ามไปฝั่งท่าฉลอมนะคะ แล้วก็เดินมาตามทางที่จะ ไปท่าฉลอมมันก็จะมีร้านค้าขายโซนนี้จะขายเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายเป็น ตลอดทางเดินเราก็เดินไปเรื่อยๆ ก็เดินประมาณหลายนาทีเหมือนกัน เดินดูไป ก็มีเสื้อผ้าแต่ว่าเหมือนเยอะนะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ ก็เดินไปแล้วทีนี้ฝั่งขวาค่ะ มันจะเป็นถนน ซึ่งตรงนั้นมันจะมีเป็น เอ่อ มีรถอะค่ะ รถสองแถว รถอะไรอย่างเงี้ยที่ แล้วก็รถรับจ้างทั่วไปอะค่ะ ที่แบบว่าจะไปที่ไหนที่ไหนก็จะมีโซนรถอยู่แถวนี้ค่ะ ถ้าจะไปที่อื่นที่ไปต่อค่ะ ก็ต่อรถที่นี่เลย มันจะมีรถ มีเสื้อผ้าเยอะแยะหลากหลายอะค่ะ วันนี้แดดก็ค่อนข้างร้อนด้วยนะ เดินเดินดูเสื้อผ้าไปแต่มันก็ร้อน ก็เลยหยิบหมวกมาใส่ ดีนะเอาหมวกไปด้วย เนี่ยค่ะมาถึงท่าน้ำแล้ว ตรงตรงท่าน้ำที่จะข้ามไปท่าฉลอมอะค่ะ เป็นท่าเรือข้ามฟาก แต่นี่เป็นบริเวณข้างๆ เราก็จะถ่ายเอาวิวก่อน ตรงนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากนั้นเรือกำลังเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปกับเรือลำนี้ค่ะ คนเยอะอยู่นะ เพราะว่าเรือข้ามฟากเนี่ยมันทั้งคนด้วยหรือรถมอเตอร์ไซค์ด้วยไปด้วยเรือลำเดียวกันนะคะ มอเตอร์ไซค์เยอะ เต็มเลย เดินแต่เขามีที่กั้นให้ค่ะว่า ทางนี้เป็นคนทางนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่มีการเฉี่ยวชนกันนะคะ แต่มองน่ะ ลงไปที่เรือแล้วนะ มองไปมันก็เหมือนน้ำนิ่งๆนะ เพราะที่เนี่ยเป็นทะเลน้ำกร่อยค่ะ มันไม่ใช่น้ำเค็ม เพราะมันเชื่อมต่อกับทะเลแหละ แต่ว่ามัน มันครึ่งๆน้ำจืดอะ มันก็เลยเป็นน้ำกร่อย เนี่ยเราไปยืนดูข้างๆเรือ เออ แปลกมันมีคลื่นมาค่ะ พอดี แต่ก็ไม่สูงมาก แต่มันก็สูงอ่ะ ถือว่าลูกนี้สูงสุดแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งร้องเลยเห็นคลื่นมาแล้วเขาร้องแล้วเขาก็วิ่ง คงตกใจเราก็ตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมคลื่นสูงเนี่ย มันเหมือนมันขึ้นมาบนเรือเลยค่ะ อีกแป๊บเดียวเรือก็จะออกแล้วค่ะ เนี่ยตอนนี้เรือถึงฝั่งท่าฉลอมอันนี้ที่ที่ทางท่าเรือค่ะ เราเดินไปพอเดินไปสุดตรงนี้ค่ะ เราต้องเลี้ยวขวาเนี่ยค่ะเลี้ยวขวาเพื่อไปหาซื้อ อาหารทะเลแห้งของมันจะมีร้านค้าเนี่ยแบบนี้ค่ะ สองฝั่งเลยซ้ายขวา แต่เราจะเดินไปอีกประมาณสามร้านนะคะแล้วก็เราไปซื้อ ไปเลือกร้านหนึ่งไปซื้อเป็นพวก ปลาเส้นนะคะคล้ายๆทาโร่อะค่ะ ซื้อมาหนึ่งกิโล แล้วก็ซื้อกะปิอะไรอย่างเงี้ยเอาเผื่อมาทำกับข้าว ก็ซื้อไม่เยอะหรอกแค่นี้ก็หิ้วไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าซื้อปลาเส้นหนึ่งกิโลมันก็เยอะนะ ถุงมันใหญ่เลยค่ะ พอพอเสร็จจากตรงเนี้ยเราก็จะมานั่งเรือกลับแล้ว นั่งเรือกลับไปทางที่ ท่ามหาชัยนะคะ ทีนี้ก็เลยเห็นว่าเออมันมี เยอะๆนะปลาน่ะ มีปลาหลากหลายมากเลยค่ะเป็นอาหารแห้งอ่ะ ก็จะมีราคาติดไว้อะค่ะ ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ที่ท่าฉลอมนี้ราคาจะถูกกว่าฝั่งมหาชัยนะคะ ต้องต้องดูดีๆอะค่ะ เขาก็ให้เราชิมก่อน เราถูกใจเราก็ซื้อ นั่งเรือข้ามฟากกลับแล้วค่ะ จะไปที่มหาชัยแล้วก็จะนั่งรถไฟกลับแล้ว นั่งรถไฟที่สถานีนี้ใกล้ตลาดนะคะอยู่ติดตลาดเลย นี่รถไฟกลับแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ